กับเกียบเป็นไงบ้างคะ
กับแก๊บก็รำไม่เป็นค่ะทำไม่ได้เลยค่ะค่ะรถไถจะมาถึงแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ย่างยิ้มเลยเนาะเพราะว่าเสียปากลงมันค่าเหล็ก เออ
Morninglightmusic.io.
เออ
Morninglightmusic.io.
สวัสดีค่ะ พี่มิ้นนะคะ นางสาววิภาวานีคำชมพู แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สีชมพูส่งเข้าประกวด
Morning Light Music, Light Music.io.
ถ้ารักพี่ชอบพี่ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Morninglightmusic.io. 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 Morninglightmusic.io.